อย่างนี้นะครับ คือ เราก็จะขอ ผู้ที่ กล้าหาญชาญชัยครับ ผู้ที่มีความพร้อมที่สุดก่อน ใน ระหว่างโต๊ะที่1ถึงโต๊ะ15ท่านใดที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้แทนบรรยายโต๊ะใดก็ตามถือว่าท่านเป็นผู้ที่มี ความกล้าหาญ หรือความเกรงกล้า แล้วก็ถ้าจะเป็น สุภาพสตรีก็ถือว่าต้องเป็นวีรสตรีประจำโต๊ะนะครับ ถ้าเป็นบุรุษก็วีรบุรุษประจำโต๊ะ ท่านก็จะเป็นผู้ที่สร้างวีรกรรมประจำโต๊ะนะครับ เป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ได้ไหม เอาตอนนี้ได้ทราบแล้วครับว่าโต๊ะที่มีความพร้อมที่สุดเป็นโต๊ะที่คนชอบมากคือโต๊ะที่8ครับ ขอเชิญนะครับท่านที่เป็นผู้แทนขอเชิญครับ ขอจัดคิว เอาท่านวิชาวิจารณ์อันดับแรก แล้วก็ประกบด้วยคุณมเหศักดิ์เป็นทุกครั้งนะครับเอาเป็นแบบนี้นะครับแล้วท่านต่อไปก็คิวต่อไปก็อาจารย์ฉลองแล้วก็ประกบด้วยคุณมเหศักดิ์แบบนี้นะครับรูปแบบเราจัดแบบนี้นะครับ
เรียน ท่านนายกและคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันบุษบาแซ่ตัน เอาและขอสวัสดีกับเพื่อนๆที่เข้าอบรมทุกท่านด้วยนะคะ รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาเยอะเลย ก็ วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดก็เรื่อง ประวัติ การนวดไทย ซึ่งการนวดแผนไทย เมื่อก่อนสมัยก่อนก็จะเป็น พ่อปู่ชีวกนะคะ ที่ ท่านได้ ไปรักษาพระฤาษี ซึ่งจะมีตัวยาแล้วก็นวด พวกสมุนไพร แล้ว ต่อมา ก็จะเป็น ก็คือ ได้นำเข้ามาในประเทศไทย ตอนรู้สึกนี่จะแต่จะจำพศไม่ได้นะคะ แต่จะเป็นช่วง ตั้งแต่สมัยรัช สุโขทัยอะค่ะ และ รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่3เพราะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่ามี ศิลาจารึกเป็นหลักฐานไว้อยู่ค่ะ สมัยก่อนเราได้เรียกว่านวดแผนโบราณ เพิ่งจะมาเรียกกันนวดแผนไทย เมื่อไม่กี่ปีนี้เองค่ะ และรู้สึกว่า จะมีคน สมัยก่อนเนี่ยเป็นพวก หมอตำแย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ การคลอดลูกเขาก็จะไม่มีโรงพยาบาลก็ต้องใช้หมอตำแย ก็จะเป็นการนิยมของคนสมัยก่อนและการรักษาแบบพื้นบ้านค่ะ ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติม